ไม้กวาดนำโชค
The Lucky Broom.
มีเด็กชายชื่อพาย อยู่กับยายริมทะเล
There was a boy named Pi. He lived with his granny by the sea.
พายเป็นเด็กดี เขาช่วยงานบ้านยายเสมอ
Pi was a good boy. He always helped his granny.
วันหนึ่ง พายทำความสะอาดห้องใต้หลังคา
One day, Pi cleaned the attic.
เขาพบไม้กวาดเก่า ด้ามไม้สีดำ
He found an old broom. Its handle was black.
ขนไม้กวาดดูแปลกมาก พายไม่เคยเห็น
The bristles looked strange. Pi had never seen them.
พายหยิบมันขึ้นมา รู้สึกถึงพลัง
Pi picked it up. He felt power.
พายลองกวาดพื้นด้วยไม้กวาดดำ
Pi tried sweeping with the black broom.
ฝุ่นหายไปทันที พื้นก็เงาวับ
Dust vanished instantly. The floor shone brightly.
พายประหลาดใจ เขาพบไม้กวาดวิเศษ
Pi was surprised he found a magic broom.
เขาตัดสินใจเก็บเป็นความลับ
He decided to keep it secret.
พายเริ่มใช้ไม้กวาดทำสิ่งอื่น
Pi began using the broom for other tasks.
เขาชี้ของเล่นสูงสูง ไม้กวาดก็ลอยไปหยิบมา
He pointed at a high toy. The broom flew to get it.
พายชอบไม้กวาดวิเศษนี้มาก
Pi loved this magic broom.
เขาทำความสะอาดบ้านได้รวดเร็ว
He cleaned the house very fast.
คุณยายแปลกใจ บ้านสะอาดผิดปกติ
His granny was amazed. The house was unusually clean.
พายแอบช่วยเพื่อนบ้านด้วยไม้กวาด
Pi secretly helped neighbors with the broom.
กวาดใบไม้ ช่วยเก็บผลไม้
He swept leaves. He helped collect fruit.
ทุกคนสงสัยว่าใครกำลังช่วย
Everyone wondered who was helping.
พายยิ้มเงียบๆ เขาไม่บอกใคร
Pi smiled quietly. He told no one.
วันหนึ่ง พายุใหญ่พัดเข้ามา
One day, a big storm hit.
คลื่นซัดสูง บ้านริมหาดพังเสียหาย
Waves were high, beach houses broke.
พายเห็นยายข้างบ้าน ติดในบ้านที่น้ำท่วม
Pi saw the neighbor's granny trapped in her flooded house.
เขาไม่รีรอ รีบคว้าไม้กวาด
He didn't wait, he grabbed the broom fast.
พายขี่ไม้กวาดบินฝ่าพายุ
Pi rode the broom. He flew through the storm.
เขาช่วยคุณยายออกมาได้อย่างปลอดภัย
He brought the granny out safely.
ทุกคนเห็นพายกับไม้กวาด
Everyone saw Pi with the broom.
ความลับของพายถูกเปิดเผย
Pi's secret was revealed.
แต่ทุกคนชื่นชมความกล้าหาญของเขา
But everyone admired his bravery.
พายกลายเป็นฮีโร่ของหมู่บ้าน
Pi became the village hero.
เขายังคงใช้ไม้กวาดช่วยคน
He still used the broom to help people.
ไม้กวาดนำโชค มีพลังมากกว่าแค่กวาด
The lucky broom had more power than just sweeping.
มันนำความกล้าและความเสียสละมาให้
It brought courage and sacrifice.
พายเรียนรู้ การช่วยคนคือสิ่งสำคัญ
Pi learned helping others is vital.
ไม้กวาดวิเศษยังเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด
The magic broom remained his best friend.
ทั้งสองช่วยกันสร้างสิ่งดีๆ ให้หมู่บ้าน
Together, they made the village better.
เรื่ รื่องราวของพายถูกเล่าไปทั่ว
Pi's story was told widely.
มันเป็นเรื่องเด็กชายใจดี
It was about a kind boy
และไม้กวาดที่ไม่ธรรมดา
and an unusual broom
ที่นำความโชคดีมามากมาย
that brought much good luck.
พวกเขาสร้างความสุขให้ทุกคน
They brought happiness to everyone.
หมู่บ้านนั้นมีแต่ความสงบสุข
The village was peaceful.
และพายก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่น่ายกย่อง
And Pi grew into a respected adult.
ข้อคิดจากเรื่อง เรื่องราวของพายและไม้กวาดนำโชคสอนให้เราเห็นว่า พลังวิเศษที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่วัตถุวิเศษเพียงอย่างเดียว แต่ยังอยู่ที่จิตใจที่ดีงาม และความกล้าหาญที่จะใช้พลังนั้นเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น พายไม่ได้เก็บงำความวิเศษของไม้กวาดไว้เพื่อตัวเอง แต่เมื่อถึงคราวจำเป็น เขาก็กล้าที่จะเปิดเผยความลับนั้นเพื่อช่วยชีวิตเพื่อนบ้าน การกระทำที่เสียสละนี้เองที่ทำให้เขาเป็นฮีโร่ และทำให้ไม้กวาดธรรมดากลายเป็น ไม้กวาดนำโชคอย่างแท้จริง เรื่องนี้ยังสอนให้เรารู้ว่า ความโชคดีและสิ่งดีๆ มักจะมาพร้อมกับการทำความดีและการมีน้ำใจต่อผู้อื่น